สะออนคักแม่แม่ FC โตเกียวมิวสิกหมู่เจ้าขา คอมเมนต์เป็นทางเดียวกันเบิดเลยเมื่อคืนนี้ กลุ่มปิดของเพิ่นหมู่เจ้าเอ้ย ไลฟ์สตรีมเพิ่น EP 29 นะคะ โตเกียวโปงลางสะออนนะ ได้แขกรับเชิญ คุณอีดโปงลางสะออน และก็พี่ลูลูล่าล่ามาร่วมแจมหมู่เจ้าขา โอ้โห เลิศ จักสิว่าจังใด เลิศปังทุก EP เอาโลด บ่มีหม่องติหมู่เจ้าขา มีหม่องติหม่องเดียวนะคะ เฮ็ดจั่งใดสิหาเงินไปซื้อ EP 30 ต่อได้ <laughs> นะคะ เนาะ หลายคนก็โอ้โห มาคอมเมนต์บอกว่าดี ม่วนแฮง เลิศ บ่เสียดายกับการที่ได้ซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งหมู่เจ้าขา บ่เสียแฮงที่ฮักโตเกียวมิวสิก บ่เสียแฮงที่สนับสนุนเพิ่นมาตั้งแต่ EP 1 จนฮอด EP นี้หมู่เจ้าขา นะฮะ ที่สำคัญเนาะ หลายคนก็สิคิดว่าเพิ่นเปิดหลาย EP แล้ว 29 EP แล้วนะฮะ กะสิมาลัยนะ เพราะว่า EP 1 ก็ผ่านแค่อาทิตย์นะ อาทิตย์น้อยๆ จังซี้เนาะ แม่ฮักบ้านฮักสิมีมาลัยให้หลายคือเก่าบ่ ว่าซั่นว่า ที่ใดได้หมู่เจ้า อู้ย มาลัยอีหยังซะมาหลายโพดโพหมู่เจ้าขา ปกติบอกว่าพอแฮงนะ คอเคล็ดคอนี่นะฮะ ซุมื้อนี่ มื้อคืนนี่ล่ะ บ่แม่นมื้อซุมื้อนะคะ ใหญ่กว่าเก่าหมู่เจ้าขา ปกติตามยามมันบ่ ซุมื้อนี่เตะเซเลยหมู่เจ้าขา ลากพื้นไปหมู่เจ้า โอ้ย แม่ฮัก FC โตเกียวมิวสิกนะฮะ จะแม่นร่ำรวย จะแม่น โอ้โห หมู่เจ้าขา ปังปัง มีแต่สีเทาๆ แดงๆ หมู่เจ้าขา สีเขียวเหิมๆ บ่มีนะคะ <laughs> นี่ล่ะจุดนี่หมู่เจ้าขา ที่หลายคนที่กำลังมองว่า โอ้โห EP ต่อไปพวงมาลัยสิได้หลายส่ำใด ผู้ใดสิมีเงินมาเปย์กะดอกกะเดี้ยแม่นบ่ โอ้โห สิ่งที่เราเห็นนะฮะ เกินคาดมากๆ หมู่เจ้าขา จังใดกะนี่แหละ พ่อๆ แม่ๆ FC โตเกียวมิวสิกนะฮะ ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นก็เป็นคนตาฮักนะฮะ ซื่อตรงนะ เว้าตรงไปตรงมาหมู่เจ้าขา อันใดเป็นจังใดแนวใดแม่นบ่ หรือผู้ใดเห็นต่างนะคะ ผู้ใดเห็นต่างคอมเมนต์ได้เด้อหมู่เจ้าขา ให้สิทธิ์คุณเลยค่ะ เม้นได้คุยได้ ช่องหนูนี่บ่มีปัญหานะคะ ใครอยากพูดอะไร ใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไร เว้าได้เบิดหมู่เจ้าขา แต่ว่าให้มันสวยงามแน่ อย่ารุนแรงหลายนะคะ บางทีหนูอาจจะสะดุ้งสะดุ้งก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครจะเป็นยังไง ใครจะร็อกกับใครเนาะ บ่เกี่ยวกับหนูนะคะ หนูเป็นคนที่มองบวกนะคะ รักทุกคน โตเกียวทุกคนนะคะ และเรื่อง FC ปลอม หรือ FC ตัวจริงนะคะ ที่เป็นกระแสอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เอาตรงไหนมาวัดว่าเป็น FC จริงหรือ FC ปลอมนะฮะ นี่คือหนูนี่บ่ ตัวจริงหน้าดำๆ ก็เลยเป็น FC ปลอมบ่ พออยู่หน้ากล้องหน้าใสเปี้ยะ <laughs> ก็เลยเรียกว่า FC ปลอมเหรอฮะ มันวัดกันบ่ได้หมู่เจ้าขา บางคนนะฮะ เป็นอวตาร เขาเจ้าอาจจะสนับสนุนโตเกียวมิวสิคหนักมากก็ได้เนาะ อันใดกะ มันเอามาวัดกันบ่ได้หมู่เจ้าขา จะปิงหรือจะปลอมนะคะ เฮาควรฮักกัน หรือฮักกันบ่ได้ เฮากะควรบ่ต้องไปหาจังซั่นนะฮะ บ่ต้องไปหาถามผู้นั้นผู้นี้ว่ามาเม้นเนี่ย มันก็จะเป็นกระแสดราม่า พอเป็นกระแสดราม่า มันก็สิส่งผลกระทบไปหากับค่ายโตเกียวคือเก่านะฮะ เดี๋ยวเขาก็สิมองว่าคนที่บ่มักก็ <laughs> FC มันเริ่มกัดกันแล้ว วันไหนมันเริ่มเว้าให้กันแล้วจังซั่นนู่นนี่นั่น แม่นบ่คะ มันต้องนี่นะ สำหรับคนที่ถามก็ควรพิจารณาเนาะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก แค่แกบอกว่าควรพิจารณานะคะ บางเทื่อเฮาเฮ็ดจังซั่นกะ เฮาฮักเขา เฮามักเขา เฮาก็อย่าหาดราม่าไปลงเขา แม่นบ่ มันจะดีที่สุดนะฮะ หนูว่า หรือมันบ่แม่นก็หนูก็ขอกราบอภัยนะฮะ ขอกราบอภัยถ้ามันบ่แม่นคือหนูว่าเนาะ จังใดหนูมองว่าการที่จะมาสร้างมาถามมานี่ มันก็จะเป็นการโต้กันไปโต้กันมา สุดท้ายเราก็เกิดดราม่า พอเกิดดราม่าแล้วก็กินหลายๆท้องอืดนะ โอ้ย บ่แม่นมาม่าจั่งซั่นหมู่เจ้า <laughs> อันนั้นมาม่าเนาะ ดราม่ากับมาม่ามันแตกต่างกัน หมู่เจ้าขา ฝากไว้นำเด้อ สมหญิงไม่เคยไปยุ่งเรื่องของใครเด้อ ฝากไว้นำ อย่ามายุ่งเรื่องของหนู แล้วอย่ามาว่าหนูนะคะ หนูก็เฮ็ดในสิ่งที่หนูรักหนูชอบ หนูมักไผหนูก็ว่าผู้นั้นล่ะ ฮักไผแพงไผกะแล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลเนาะ บ่ต้องไปก้าวก่ายกัน ขอกราบพระคุณสำหรับคนที่เข้าใจนะคะ